สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม 2563 ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะคะ งานเรื่อยๆ สบายๆ ไม่หนักและไม่ยาก เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานคอยช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ บรรยากาศในที่ทำงานก็ดี งานสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ ชาวราศีตุลคนไหนที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานค่อนข้างสูง และเป็นงานที่เหมาะสมกับชาวราศีตุลค่ะ ส่วนชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้มีปัญหากวนใจคุณน้อย งานดำเนินไปได้เรื่อยๆ ถ้าจะขยายสาขาหรือแตกลายสินค้ามากขึ้นก็สามารถทำได้ ธุรกิจของคุณจะยิ่งดีขึ้น ถ้าคุณมีที่ปรึกษาหรือมีคนคอยชี้แนะนะคะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ถึงแม้จะมีรายจ่ายที่จ่ายไปกับของฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะ แต่เป็นเงินที่คุณกันไว้อยู่แล้ว รายรับเดือนนี้มีมากกว่าเดือนก่อนเล็กน้อย ตัวชาวราศีตุลเองวางแผนทางการเงินตั้งแต่ต้นเดือน เดือนนี้ทางการเงินของคุณจึงไม่น่าห่วงค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทะเลาะกันบ่อยมากตลอดทั้งเดือน ต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเอง ยึดมั่นในความคิดของตัวเอง บางคู่อาจทะเลาะกันหนักถึงขั้นเลิกลากันได้นะคะ ความรักคนโสดของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณ เป็นคนมีฐานะและเป็นคนที่มีความสามารถค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีตุลระวังเกี่ยวกับการเวียนหัว ถ้าชาวราศีตุลได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับบ้านพักคนชรานะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม 2563 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ